มื้อนี้มาเสนอเฮ็ดแกงกะหรี่เนาะ อันนี้ก็มีหัวผักบั่วเนาะ มีขิง มีผักหอม ผักกระเทียม ใบกะหรี่ใส่เพื่อความหอมเนาะ แล้วก็ก้อยกัก หัวสิงไค มีผงกะหรี่เนาะ อันนี้ก็เป็นไก่ อันนี้ก็เป็นนั้นมะพร้าวแก่นะคะ มาปั้นหัวกะทิเองเนาะ แล้วก็นี่มันฝรั่งเนาะ ใส่มันฝรั่งหลายๆเนาะ เฮ็ดแกงมัสมั่นไก่ใส่มันฝรั่ง เป็นกระเทียมต้นหอมมันผักบั่วนี่ค่ะเอาไปปั้นกันเนาะ ผักบั่วกระเทียมปั้นแล้วก็เอาลงไปทอดกันเลยเนาะ ผัดใส่น้ำมันน้ำหอมแล้วก็เอาพวกอัน สิงไข่แม่หยังลงไปผัด ให้หอมๆ ผัดให้หอมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาอัน ผงกะหรี่ลงไปผัดเลยเนาะ หลังจากเอาผงกะหรี่ลงไปผัดให้หอมแล้วก็เอาไก่ลงไปผัด หลังจากนั้นก็เอาหัวมันฝรั่งลงไปเนาะ เอาไปผัดใส่กันเลยมันฝรั่ง หอมหอม หอมผงกะหรี่หอมเครื่องเทศ แล้วก็เอาน้ำลงไปเนาะ น้ำที่เอาปั้น ปั้นผักบั่วกระเทียมเมื่อกี้เนาะ แล้วก็คนคนจักหน่อยเนาะ ปาไว้ให้สุกก่อน อันนี้ก็สุกแล้วเรียบร้อย เอาน้ำกะทิของเราปั้นลงไปเลยเนาะ เอาผงปรุงรสไป ย่างละบ้วง เกลือย่างละบ้วงเนาะ แล้วก็ น้ำตาลสองบ้วงกาแฟน้อย อันนี้ก็หน้าตาแกงมัสมั่นไก่ของเราซ้ำนี่ก็สุกแล้วแซ่บเรียบร้อย ถ้าไผ มักแนวใดก็เฮ็ดเอาเนาะรสเนาะ บ่พอเกลือก็ใส่เกลือเนาะ มักไผมักมันเนาะ